คือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้รับโอกาส ให้ไปดูแลคุณตาที่ป่วยติดเตียงอะค่ะอายุแปดสิบสองปีนะคะ เออแรกๆก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าเราก็สอบสอบเปลี่ยนกับคุณแม่และน้าสาวเนี่ยค่ะแต่ทีนี้น้าสาวไปฉีดวัคซีนท่านก็ได้รับผลข้างเคียง ก็เหลือแต่คุณแม่และเราสองคนนะคะเราก็ปัจจุปกติก็ทำงานประจำอะค่ะ คือเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเราจะต้องรีบ มาทำธุระส่วนตัวอะไรให้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนเวรกับคุณแม่ซึ่งซึ่งท่านดูแลทั้งวันแล้วค่ะคุณแม่ก็จะต้องลงมาทำกับข้าวอาบน้ำอะไรของท่านเสร็จแล้วก็ เอ่อคือบ้านคุณตากับบ้านเราเนี่ยอยู่คนละหลังเพราะฉะนั้น เราก็จะ จะจะช่วงนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้บำเพ็ญร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องอะค่ะคอมพิวเตอร์นะคะอยาก เวลาเรากลับบ้านไปอาบน้ำอะไรเงี้ยเราก็หันไปมองคอมพิวเตอร์โอ้ยเราอยากเปิดจังเลยเราอยากเข้าซูมกับพี่น้องเนี่ยเราอยากมาทำงาน เราก็ไม่ได้ทำแล้วอะค่ะสองสัปดาห์นี่มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ยฉันจะเป็นอะไรนะฉันอยากบำเพ็ญกับพี่น้อง แล้ว คือแบบเข้าซูมนะคะแต่ว่าก็ได้แต่ฟังอะค่ะแต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องอะไรมามาเข้าร่วมด้วยเพราะว่าคุณตา คือท่านอายุมากเนาะเป็นโรคชราค่ะ คือเหมือนกับว่าเราจะพัดห่างสายตาไปไหนไม่ได้ค่ะท่านจะเรียกตลอด จะเรียกตลอดก็คือ ดื่มน้ำบ้วนปากดื่มนมทำธุระส่วนตัวคือท่านท่านช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยอะค่ะเราก็ต้องนี่หมดมันมันทำให้เรามองมองเห็นด้วยว่าเหมือนเหมือนปรงอสุภะไปด้วยอะค่ะว่าเออเนาะเวลา เอ่อคนเราแก่มาเนี่ยดูแลตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องพึ่งแต่คนอื่นเนี่ย แล้วบางทีบางอย่างอะ เราก็คิดเอาเองค่ะคุณตาน่ะทำไมไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองบ้างล่ะแค่ยกแก้วน้ำขึ้นดื่มเนี่ยทำไมต้องให้ป้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ คนเราเวลาเราบอกตาช่วยยกหน่อยสิเราจะได้มีใครแบบบางทีเราก็ไม่ได้เหมือนกับว่าจะใจดำอะไรอย่างนี้นะเราก็อยากให้ท่านช่วยเหลือตัวเองคือการยกแขนยกขาเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเอ่อมีมีกำลังแรงมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ท่านก็ไม่ยอมทำเนี่ยเราก็มีมีคิดอยู่ในใจว่าอุ้ยแค่นี้ก็ทำเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปอะไรก็ตอนแล้วบางทีแบบเราทำนานๆทุกวันทุกวันเนี่ยคือแบบจิตใจมันก็แบบเออเนาะทำไมทำไมต้องเป็นเราเนี่ยตาอะไรอย่างเงี้ยอะไรค่ะมันก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับกับตรงนี้ ทีนี้เราก็ทำยังไงล่ะทีนี้ก็คือหวังพึ่งหวังพี่น้องอะค่ะเวลาเรารู้สึกไม่สบายใจหรือเราเกิดเรื่องเราเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราจะมาคุยให้หมูฟังอะค่ะ เราก็ได้พลังแรงใจจากพี่น้องว่าเออสู้ๆนะเนี่ยเราเนี่ยคือโจทย์ของเราเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือสมบัติของเรา ถ้าเราได้ทำตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกุศลนะคนอื่นเขายังไม่ได้มีโอกาสเลยพี่บางท่านก็บอกเนี่ยพี่ยังไม่มีโอกาสทำให้พ่อให้แม่พี่เลยนะท่านเสียไปพี่อยู่ต่างประเทศพี่กลับมาดูแลท่านไม่ได้แต่คงยังดีนะคงยังได้ดูแลตาดูแลพ่อดูแลแม่อะไรเงี้ยเราก็เออมีกำลังใจขึ้นนะคะก็คือการคบและเคารพมิตรดีเนี่ยเป็นเหมือนพลังเป็นเหมือนแรงที่ทำให้เรามีกำลังพลังมากขึ้นนะคะในการที่จะกลับไปต่อสู้กับเหตุการณ์หรืออะไรที่เราเจอมาค่ะแล้ว แล้วพอเราเปลี่ยนความคิดได้ค่ะเราเปลี่ยนความคิดว่าเออเนี่ยนะ คือ อย่าไปคาดหวังนะคะเปลี่ยนความคิดว่าอาจารย์ก็จะสอนเสมอว่าอย่าไปตั้งความหวังอย่าไปอยากมากยิ่งอยากมากยิ่งหวังมากเราก็จะทุกข์มากเนี่ยค่ะ ก็ก็เลยเริ่มเปลี่ยนความคิดว่าเออเรามาทำตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสของเราละ เราก็จะทำให้มันให้ดีที่สุดแล้วมันยังเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของสรีระร่างกายค่ะไม่ไปติดติดยึดความสวยความหล่อหรือความอะไรที่มันที่มันเคยสวยๆงามๆอ่ะเมื่อก่อนคุณตาก็ไม่เป็นอย่างนี้ไงอยู่ๆก็มาเอ่อบ้วนน้ำลายไม่ได้แล้วเราไปเห็นเห็นเห็นหลายๆอย่างที่มันไม่น่าดูไม่น่ามองค่ะเออเป็นเหมือน น้ำลายเสมหะอาเจียนหรือเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องไปเช็ดอึเช็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มมองเห็นเห็นความเป็นไป ของร่างกายอะค่ะที่เขาเสื่อมโทรมตามวัยอะมันทำให้ให้ศีลข้อสามของเราอะ ที่เป็นเรื่องพรหมจรรย์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการไปติดในเรื่องกามเรื่องอะไรมันเริ่มลดลงไปด้วยค่ะ คือเมื่อก่อนอะเราจะเห็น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 เพศตรงข้ามหรืออะไรเราก็ยังมีหวั่นไหวบ้างนะ <laughs> แต่ตอนนี้นี่คือแบบเห็นแล้วแบบโอ้มันก็แค่น้ำเลือดน้ำหนองเป็นอะไรที่ สุดท้ายมันก็เป็นเหมือนกันหมดก็เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นยันยานหย่อนหย่อนอะไรที่มันดูดูดูมาแล้วมันมัน มันยังไงอ่ะมันแบบว่ามันไม่คงที่คงทนนะคะ เรามันก็เลยทำให้เราเริ่มเริ่มปลงได้ค่ะแต่ตอนนี้นี่คือเริ่มเริ่มเริ่มนิ่งมากขึ้นนะไม่ค่อยหวั่นไหวกับอะไรสิ่งสวยงามหรือว่าไปยึดติดอะไรที่มันไม่คงที่คงทนแบบนั้นแล้วอะค่ะก็ ความคิดเปลี่ยนไปก็เลยทำให้เรารู้สึกเป็นสุขมากขึ้นค่ะ